ทำความรู้สึกตัวต่อเนื่องสบายๆวันนี้วันอาทิตย์พวกเรามา เรียนธรรมะ มาเรียนรู้หลัก และก็ปฏิบัติด้วยกันใช้เวลา อยู่กับจิต รูปและก็นามของเรา ปกติพวกเรา อยู่ข้างนอก ก็ต้องส่งจิตออกไปกับชีวิต การงาน แล้วก็สังคมที่เราจะต้องเกี่ยวข้องด้วย บางคนพอไปอยู่กับโลกแล้วเนี่ยจิตไม่ถึงฐานไม่ตั้งมั่นก็ไหลออกไป ทุกครั้งที่กระทบก็ไหลออกไป แล้วก็จมมาความคิดทางใจ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันถูกเดรนกำลังและพลังงาน ทุกครั้งพลังก็หายไปเห็นทุกครั้งหลงออกไปครั้ง พอกลับมาบ้านทีก็เหนื่อยล้าท้อแท้ กลับมาบ้านก็หมดแรงจะปฏิบัติต่อก็ไม่ไหว เพราะวันๆส่งจิตออกไปหา อารมณ์ออกไปอยู่กับโลก เป็นหมอก็ไหลออกไปหาลูกค้าไปอยู่กับคนป่วยพยายามจะช่วยเขา ไปอยู่กับการงานไปเป็นพนักงานบัญชี ก็ไหลออกไปกับตัวเลขหลงส่งออกไป พนักงานบริการก็ไปอยู่กับลูกค้า มันทุกๆอาชีพเนี่ย เราใช้สติของทางโลกสมาธิของทางโลก มันก็ดีกับทางโลกนะเป็นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิ คำว่ามิจฉาก็คือมันไม่ทำให้มรรคเจริญแต่มันเอื้ออำนวยให้ทางโลกเจริญ เมื่อเอื้ออำนวยให้ทางโลกเจริญอาจจะมีความเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจอาจจะมีความล้มละลายเพราะฉะนั้นอาจจะดีหรืออาจจะแย่ก็ได้ มันจะมีตัณหาแล้วก็อุปาทานพาเราไปจมถ้าเราดีปุ๊บเราก็อยากได้อีกอยากได้อีกหลุมของตัณหามันลึกหาเบื้องล่างไม่เจอหาที่สุดของมันไม่เจอ พอเวลามันแย่ก็ทุกข์ ตัณหาอุปทานก็ไปจับความทุกข์ก็เป็นเราทุกข์หลุมของทุกข์ก็จมอยู่กับมันดึงเราเข้าไปไม่ถึงที่สุดไม่มีที่สุดเลย เพราะแต่ละครั้งที่เราอยู่กับโลกเนี่ยเราไม่มีสติกับสมาธิที่ถูกต้องได้มีปัญญาในการเดียวอยู่กับปัญหา เราส่งจิตออกไปบางคนอาจจะดีนะ ทำงานไปได้ด้วยความราบรื่นหรือบางคนอาจจะดีในการเดียวกับปัญหาจนกระทั่งสามารถแก้ปัญหาได้ แต่ทุกครั้งที่เราไหลออกไปกับปัญหาไหลออกไปกับโลก พลังงานของจิตนั้นนะ มันก็ถูกดึงดูดออกไป ไหลออกไปแต่ละครั้งก็หมดแรงหมดกำลังกลับมาบ้านบางคนโซเลย บางคนมาถึงบ้านปุ๊บนะน้ำก็ไม่อยากอาบข้าวก็ไม่อยากกินหลับบนโซฟาเลยก็มี บางคนมาถึงบ้านแล้วป้อแป้จะสวดมนต์นั่งกรรมฐาน ก็เลื่อนไป ตั้งใจอยากจะทำสัจจะก็ไม่ได้เพราะว่ามันล้าก็มีเหตุผลว่ามันล้า เพราะอะไรเราส่งจิตออกไปข้างนอกเยอะ คราวนี้เราจะต้อง balance ระหว่าง โลกธรรม เราก็จะต้อง balance ระหว่างสิ่งกระทบกับจิตเราด้วยเราต้องฝึกจิตให้มีกำลัง เราก็ต้องคอยพยายามเติมน้ำมันเติมกำลังให้กับจิตเรานะ ถ้าเราไม่ฝึกจิตไม่ฝึกสมถะหรือสมาธิที่ถูกต้อง แรงเราก็จะตกกำลังเราก็จะหาย เวลาเจอปัญหาหรือวิกฤต ก็ไม่มีแรงต้านอารมณ์ ก็เปรียบเสมือนสันเขื่อน กับตัวเขื่อนที่มันมีความคลื่นของกระแสน้ำเวลาพายุแรง ถ้าสันเขื่อนนั้นมันไม่เข้มแข็ง แรงลม แรงซัดพาของคลื่นก็จะพัดเอาสันเขื่อนพัง เกิดความเสียหาย ก็เหมือนจิตเราแหละถ้าไม่ได้ฝึกสติกับสมาธิให้มันตั้งมั่นที่จะรองรับอารมณ์ ที่มาผัสสะ มันกระเทือนขึ้นมากระทบแล้วมันกระเทือนขึ้นมา อารมณ์ที่กระเทือนนั้นมีความรุนแรงถ้าสติกับสมาธิไม่พอปัญญาก็ไม่สามารถตัดอารมณ์ให้ขาดได้ ก็เหมือนเราปฏิบัติ ถ้าไม่ฝึกสมาธิให้ตั้งมั่นและถึงฐานจิตไม่มีคุณภาพ เวลาโกรธโลภหลงเวลากระทบเราก็ไม่สามารถแยก และเห็นการเลื้อยเกิดมาได้เห็นเหตุปัจจัยแล้วก็ไม่สามารถโยนิโสดูไตรลักษณ์ของอารมณ์ได้ เพราะตัวกำลังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจระหว่างการตัดอารมณ์ด้วยสมาธิ การตัดอารมณ์ด้วยปัญญามันก็จะมีหนทางและก็ ผลลัพธ์แตกต่างกัน ฉะนั้นการที่ฝึกสมาธิที่ถูกต้อง แม้กระทั่งทำฌานทำกสิณ มันก็เหมาะสำหรับกับคนบางคนพวกที่ทำสมาธินำปัญญาไม่ใช่กสิณหรือฌานไม่มีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์เพราะมันเป็นตัวช่วย ให้จิตมีแรงมีกำลังแต่เราต้องเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนว่าฝึกฌานที่ถูกต้องกสิณที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อเป็นบาทฐานในการขึ้นสู่วิปัสสนาทำทุกอย่างเพื่อให้มรรคเจริญเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่ออภิญญาไม่ได้ทำเพื่อติดอยู่ในกับดักของ องค์ฌานเป็นเพื่อบาทฐานของทำให้มรรคเจริญ ส่วนคนไหนที่ทำแล้วนั่งสงบแล้วมันไม่สงบนั่งแล้วก็ฟุ้งนั่งแล้วก็ฟุ้งพวกนี้ก็ดูจิตไป พวกนี้ก็อาศัยปัญญานำสมาธิก็คือฝึกสติปัฏฐานสี่พวกนี้พอนั่งแล้วฟุ้งนั่งแล้วฟุ้งนั่งแล้วฟุ้งพอไม่ฟุ้งปุ๊บเนี่ยอยากให้มันดีก็เพ่งมันจะอยู่สองอย่างไม่เหวี่ยงไปเพ่งก็เหวี่ยงไปฟุ้ง มันจะอยู่แค่นี้พออยากดีก็เพ่งเพ่งเพ่งแล้วก็แน่น พอเลิกเพ่งแล้วก็ฟุ้งพวกนี้เหมาะกับการดูจิตเหมาะกับการที่เรียกว่า ปัญญานำสมาธิเพราะฉะนั้นทำฌานไม่ได้ไม่ต้องห่วงเป้าหมายสามารถพ้นทุกข์ได้เหมือนกันแต่เราต้องฝึกสติปัฏฐานสี่คือหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง แล้วก็ตามรู้ตามดูกายบางคนก็ฉลาดในเอากายไปก่อนเอากายเป็นฐานเดินจงกรมนั่งกรรมฐานสวดมนต์เอากายเป็นฐานเพื่อเป็นกุศโลบายในการฝึกสติปัฏฐานสี่ ก็เหมือนเอากายเนี่ยเวลาเราตกตกเบ็ดเนี่ยเอากายเนี่ยเป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้รู้ทันจิตที่ไหลไป ว่าจิตไหลไปจิตหลงไปจิตเพ่งไว้ในทางสุดโต่งสองทาง ให้รู้ทันแล้วก็นำจิตกลับมาที่ปัจจุบันที่สติปัฏฐานสี่คือทางสายกลาง นั้นไหลไปบ่อยตรงนั้นจิตออกนอกลู่นอกทางจิตไม่ถึงฐานจิตไม่ตั้งมั่นเพ่งจิตก็ออกนอกฐานไม่ตั้งมั่นก็รู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นแล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันงั้นเราจะได้การปรับจิตจากการออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันทีละหนึ่งขณะทีละหนึ่งขณะทีละหนึ่งขณะทีแรกอาจจะฟุ้งเยอะหน่อยเพราะกำลังสติไม่ดีก็รู้บ่อยเอา ต่อไปต่อไปฝึกมากๆมันจะฟุ้งน้อยแต่จะรู้มากขึ้น หลังจากที่ฟุ้งน้อยรู้มากขึ้นทำไปบ่อยๆจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเองคราวนี้จิตมันรู้ทันอารมณ์แล้วมันเลยแยกอารมณ์ตรงนี้จากที่ฟุ้งซ่านมากๆกลายเป็นจิตตั้งมั่นขึ้นมามันจะสงบ เบาอ่อนควรไวแล้วก็เหมาะกับการงานเป็นจิตที่มีคุณภาพเพราะผ่านการฝึกสติปัฏฐานสี่ ฝึกที่จิตที่มีคุณภาพคือจิตที่ปราศจากนิวรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถข้ามพ้นกามฉันทะความพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ จิตที่ข้ามพ้นนิวรณ์ได้เป็นจิตที่มีคุณภาพเหมาะ อย่างฌานที่หนึ่งจะเข้าฌานที่หนึ่งก็ต้องเอาชนะนิวรณ์ให้ได้ เมื่อจิตเอาชนะเอาชนะนิวรณ์ได้ปุ๊บจิตจะเข้าสู่ปฐมฌานทันทีเลยฉะนั้นเพราะว่าไม่ฟุ้งซ่านออกไปที่วัตถุกาม ไม่โกรธพยาบาทและหงุดหงิด ไม่ง่วงเหงาและหาวนอนไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่มีอุทธัจจะไม่มีความลังเลวิจิกิจฉาสงสัยฉะนั้นจิตเนี่ยที่ฝึกมาเนี่ยคนไหนทำสมาธิได้ก็จดจ่ออยู่ที่อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวนั้นจนกระทั่งสมาธิเกิด นิวรณ์หายจิตได้รวมได้เป็นสมาธิ คนที่ทำสมาธิไม่ได้ก็รู้ทันกลับมาฟุ้งรู้ทันกลับมาโกรธรู้ทันกลับมาไปนึกถึงวัตถุกามรู้ทันกลับมาสงสัยรู้ทันกลับมาง่วงรู้ทันกลับมาด้วยความเพียร เอาความ ที่รู้ทันนิวรณ์เป็นอารมณ์ เอาสมเอาสติเป็นอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐานให้บ่อยขึ้นฉะนั้นสติมันเริ่มเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งที่มีสติจะมีสมาธิที่เรียกว่าเอกคตาเกิดด้วยเสมอฉะนั้นขณะที่หลง แล้วรู้ ตรงนั้นมีสติเกิดขึ้นแต่เป็นสติที่ยังออกนอกฐานสัมปชัญญะจะรู้ทันว่าหลงแล้วนะแล้วพาจิตกลับมาที่ฐาน ตรงนี้มันทำให้เรามีสมาธิเกิดขึ้นหนึ่งขณะด้วยสติเกิดด้วย แล้วตัวสัมปชัญญะที่กลับมาที่ฐานเป็นเหตุให้ธีระสัญญาจำอารมณ์ได้หนึ่งขณะ ฉะนั้นเราก็ได้ทางสายกลางหนึ่งขณะก็อยู่กับปัจจุบัน เวลาปฏิบัติห้าม เอาผลแต่ทำเหตุนะบางคนจะเอาสงบจะเอาดีแต่เมื่อจิตไม่สงบทำอะไรไม่ได้ต้องฝึกจิตให้ตื่นตั้งมั่นแล้วจิตมันจะสงบเองมันแรกๆจะฟุ้งแต่ตอนท้ายมันจะสงบแต่ส่วนมากผู้ที่ทำฌานได้แรกๆจะสงบ แต่ออกจากสมาธิเราจะฟุ้งเพราะไม่มีอารมณ์สมาธิกดแต่ถ้าเราฝึกสมาธิแบบมีสติเข้าไปด้วยมันจะได้ผลลัพธ์ก็คือความตั้งมั่นของจิตมันจะแตกต่างกันตรงนี้ นั้นสองคนเนี่ยทั้งที่จริตแตกต่างกัน แต่หลงรู้กลับมาฟุ้งรู้กลับมาเพ่งรู้กลับมาคือสายคนที่ปัญญานำสมาธิกลับมาบ่อยด้วยความเพียร ด้วยขันติด้วยสัจจะ จิตมันก็ฟุ้งน้อยรู้มากขึ้นจนกระทั่งจิตมันตั้งมั่นแล้วถึงฐานอยู่ที่ฐาน อีกส่วนหนึ่งคนที่ทำสมาธิได้ก็พยายามอยู่ที่อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดโดยมีสติหนุนหลังอยู่ในสมาธินั้น พยายามรู้ในอารมณ์เดียวนานๆจนจิตมีกำลังของสมาธิพอมีสมาธิเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยจิตก็ข้ามผ่านนิวรณ์ได้ จิตก็มีสติขึ้นมาอยู่ในสมาธินั้นต่อไปก็เข้าคลออยู่ในสมาธินั้นจนกระทั่งวิจารสมาธิเกิดขึ้นปิติเกิดขึ้นตรงเนี้ยจะเห็นจิตจะเป็นผู้รู้และจะมีอารมณ์สมาธิถูกรู้และจะเห็นปิติเลื้อยมาทางเจตสิกสามขันธ์ ตรงนี้แหละตรงที่จิตเป็นผู้รู้ไม่จมกับอารมณ์กรรมฐานแม้กระทั่งแสงหรือลมหายใจแล้วปิติเป็นเจตสิกเลื้อยทางใจจิตก็ไม่จมจิตจะมีสภาวะของผู้รู้ที่เรียกว่าเอโกทิภาวะมันจิตจะแยกออกจากอารมณ์กรรมฐานแยกออกจากเจตสิกที่เป็นอารมณ์ฌาน คนไหนจะเข้าถึงฌานสามมีความสุขเข้าถึงฌานสี่เป็นเอกคตาหรืออุเบกขาก็ทำได้ไม่เป็นไร แต่เราต้องรู้ว่าเราทำตรงนี้เพื่อเป็นบาทฐานในการที่จะฝึกจิตตั้งมั่นและถึงฐานแล้วจะต้องถอยออกมาเพื่อจะทำที่สุดแห่งกองทุกข์ไม่ได้เข้าไปติดในองค์ฌาน มันคนนี้เขาอยู่กับความสุขอยู่กับปิติอยู่กับของดีแต่กลับไม่กินแต่กลับมีสติอยู่ท่ามกลางของดีๆเหล่านั้น เขาก็เลยมีตัวผู้รู้ในสมาธิแล้วเขาก็ถอยออกมาอยู่ที่ปัจจุบันเขาเนี้ยทั้งสองจริตคนไหนปัญญานำสมาธิสมาธินำปัญญาก็จะมาเท่ากันตรงที่จิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงฐาน คราวนี้เมื่อความสงบได้ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยก็ถอยกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันที่วิหารธรรมเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานอยู่ที่ปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการแยกรูปแยกนามขึ้นเพราะจิตไม่หลงจิตไม่เพ่งจิตก็รู้สบายๆอยู่ที่ฐาน เหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านเราอะเราไม่ออกนอกบ้าน แล้วใครเดินไปเดินมาเราก็มองจากหน้าต่างมองจากประตู ถ้าเราออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ยสังสารวัฏจะเคลื่อนทันทีอวิชชาทำงานทันทีแต่เราฝึกรู้ทันแล้วกลับมาฝึกรู้ทันแล้วกลับมาเราได้สติปัฏฐานสี่วิชาเริ่มเกิดกับจิตแล้ววิชาตัวที่หนึ่งมันเริ่มเกิดทันทีเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ อันแรกก็คือเมื่อจิตไม่ไหลไม่เพ่งมันได้เกิดการแยกรูปแยกนามผู้รู้เราไปเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผู้รู้เราไปเห็นขันธ์ห้า ธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่รวมความทั้งหกอันนั้นก็คือรูปและนาม ใครอาจจะไม่รู้ว่าขันธ์ห้าใครอาจจะมองไม่ออกเป็นปฏิจจสมุปบาทแต่มองว่าเห็นกายส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่งก็ได้จิตเป็นคนรู้ ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นแล้วรสใจ กายสัมผัสใจนึกคิดก็ได้เห็นแต่ละแผนกแผนกนั้นทำงานต่างคนต่างทำขณะที่เห็นจิตรู้ว่าเห็นขณะที่คิดจิตรู้ว่าคิด ขณะที่เดินรู้ว่าเดินนี่มันแยกแล้วไม่มีเรามันตัวแยกรูปแยกนามถึงจะเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเมื่อแยกรูปแยกนามอยู่กับปัจจุบันสวดมนต์ นั่งกรรมฐานเดินจงกรมของเราไป ขันธ์ห้ามันจะทำงานเองมันจะเกิดขบวนการ มีกรรมและการรับผลของกรรมของมันเองมันจะมีการกระทบแล้วกระเทือนจะมีการทำงานของขันธ์ห้า จะเห็นเลยว่ากระทบทางปัญจทวารเลื้อยขึ้นมาทางมโนทวาร กระทบที่ปัญจทวารหรือมโนทวารเกิดขึ้นเองเลื้อยขึ้นมาทางยินดียินร้ายเกิดเวทนาของปฏิจจสมุปบาทหรืออาจจะเลื้อยมาที่ตัณหาเกิดชอบแล้วก็อยากได้เกิดไม่ชอบไม่อยากได้หรือหลงเพลินไปกับมันด้วยกามตัณหาแล้วก็อยากให้มันอยู่นานๆ เพราะฉะนั้นขณะที่จิตตั้งมั่นและถึงฐานจะเห็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นกระทบและกระเทือน กระเทือนด้วย การเกิดของมโนทวารที่เป็นเจตสิกสามขันธ์กระเทือนได้เกิดเวทนาหรือเกิดตัณหาเราบอกไม่ได้แต่เราฝึกจิตที่ตื่นตั้งมั่นขึ้นมามีคุณภาพเป็นผู้ดูผู้รู้และเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายที่มันเลื้อยขึ้นมานั้น มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่บีบบังคับบีบบังคับแล้วที่สุดบังคับไม่ได้ก็เสื่อมสลาย ก็ขึ้นสู่วิปัสสนาต่อได้ถ้าจิตตั้งมั่นและถึงฐานถ้าจิตไม่ตั้งมั่นและไม่ถึงฐานก็จะไม่สามารถแยกรูปแยกนามไม่เห็นเหตุปัจจัยแล้วก็ไม่เห็นไตรลักษณ์ได้ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ที่ทำบริบูรณ์แล้วนะครับต้องเพียรเอาด้วยสัมมาปัฏฐานสี่ เมื่อมีสัมมาปัฏฐานสี่คือความเพียรเสร็จแล้วเนี่ยละบาปอกุศลแล้วก็เพิ่มกุศลเมื่อเพียรเสร็จแล้วก็ต้องเพิ่มอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในการปฏิบัติวิริยะคือลงมือปฏิบัติเอาจิตตั้งใจวิมังสาคือปัญญาเข้าไปรอบรู้ เมื่อมีอิทธิบาทสี่ ภาวนาอย่างเต็มที่ด้วยจิตตั้งมั่นและถึงฐานมีความเพียรตามรู้ตามดูคราวนี้ต้องอาศัยอินทรีย์ห้าที่จะช่วยให้จิตมีคุณภาพอินทรีย์ห้าเป็นคุณภาพของจิตที่มีความศรัทธายิ่งภาวนามากศรัทธามาก เมื่อศรัทธามากก็ทำให้เรามีความเพียรนะครับศรัทธามีวิริยะคือความเพียร เมื่อมีปัญญาแล้วความเพียรนั้นต้องประกอบด้วยสติสมาธิและก็ปัญญา ฝึกไปเรื่อยๆให้อินทรีย์ห้าเราแก่กล้า เมื่อฝึกด้วยสติปัฏฐานสี่เป็นที่ตั้งของจิตตามรู้ตามดู จนกระทั่งอินทรีย์แก่กล้าต่อไปจิตที่อินทรีย์แก่กล้ามันจะมีพละและก็กำลังขึ้นมา งั้นอินทรีย์ที่มีความใหญ่ทางศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอาศัยความเพียรตามรู้ตามดูมากขึ้นเลยทำให้เกิดพละหรือกำลังของความศรัทธามากขึ้นพลังแห่งศรัทธามีกำลังมหาศาล ศรัทธาในการเข้าใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีกำลังอย่างมหาศาลเมื่อศรัทธาแล้วก็ลงมือวิริยะไม่มีเช้าสายบ่ายค่ำไม่มีตอนนั้นตอนนี้คือวิริยะได้ตลอดเวลาเพราะภาวนาเริ่มดีขึ้นแล้ว เมื่ออินทรีย์ของ ความเพียรมากขึ้นจนกลายเป็นกำลังและทำให้กำลังของสติสมาธิปัญญามีพละกำลังแรงกล้า ขับเคลื่อนให้คนนี้ปฏิบัติมากขึ้นจนเข้าสู่โพชฌงค์เจ็ด นั้นต้องมีสติสัมโพชฌงค์มีสติตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วต่อไปตามรู้ตามดูอยู่ที่ปัจจุบันกระทบและกระเทือนแยกแล้วก็โยนิโสกระทบกระเทือนแยกโยนิโสเรียกว่าธรรมวิจยะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของสิ่งทั้งหลายด้วยจิตตั้งมั่น ด้วยสติปัฏฐานสี่เราใช้งานของสติปัฏฐานสี่เป็นตัวทำงานตลอดนะนั้นจิตอยู่ที่ฐานกระทบและกระเทือนโยนิโส เมื่อเราเดินถึงขั้นปัญญาแล้วต่อไปก็เข้าสู่วิริยะสัมโพชฌงค์คราวนี้เมื่อทำเป็นแล้วก็ต้องเพียรทำให้พอเมื่อเพียรต่อไปปุ๊บเนี่ยเมื่อเห็นไตรลักษณ์บ่อยๆด้วยปัญญาแล้วมันได้เกิดปิติสัมโพชฌงค์ คราวนี้ปิติสัมโพชฌงค์เป็นผลจากความเพียรด้วยปัญญาอันนี้เราทำให้เกิดไม่ได้ต้องอาศัยมีปัญญาตามรู้ปิติสัมโพชฌงค์เป็นปิติที่หล่อเลี้ยงนักปฏิบัติให้มีความสุขและมีฉันทะในการปฏิบัติ นั้นปฏิบัติเห็นไตรลักษณ์เห็นของเน่าของเสียนะแต่มันมีแรงและกำลังเป็นปิติหล่อเลี้ยงให้นักปฏิบัติเดินทางต่อตอนนี้จะมีฉันทะมีความพอใจแต่ตัณหาก็จะเลื่อนหายไป เมื่อปิติเกิดขึ้นปัสสัทธิคือความสุขความสงบใจเกิดขึ้นเป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เป็นความสุขความสงบใจที่เกิดจากการเดินปัญญาตรงที่ธรรมวิจยะนี่เอง เมื่อสมาธิมีความสุขเกิดขึ้นเมื่อจิตมีความสุขแล้วความสุขเลยเป็นเหตุให้สมาธิเกิดขึ้นความสุขที่เป็นปัสสัทธิเป็นเหตุให้สมาธิสัมโพชฌงค์จิตเลยตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน เมื่อจิตตั้งมั่นที่ฐานแล้วก็ตามรู้ตามดูด้วยสมาธิที่เรียกว่าเป็นสมาธิที่จิตมีกำลังและก็มีสติหนุนหลังเป็นสติปัฏฐานสี่ตัวนี้จิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ ภาวนาด้วยปัญญาด้วยความเพียรไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตนั้นเข้าใจไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้งเลยเข้าสู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์ตรงที่อุเบกขาสัมโพชฌงค์นะเพราะจิตมีความตั้งมั่นและถึงฐาน แล้วจิตเห็นรูปนามตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปแทรกแซง จนยอมรับความจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยงแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนไป เมื่อปัญญาถึงพร้อมโพชฌงค์เจ็ดถึงส่งอาหารให้มรรคแปดสมังคีกัน นั้นมรรคแปดไม่สมังคีเพราะจิตไม่ถึงฐานไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิดขึ้น เราต้องอาศัยเพียรตรงนี้ให้ถูกทางมรรคถึงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราภาวนาไปเราก็สังเกตใจ คนไหน ที่มาทางจริตทำสมาธิทำความสงบใจขึ้นมาก่อนฝึกได้จะฝึกศีลฝึกฌานฝึกอะไรก็ฝึกได้แต่เราต้องรู้ว่าฝึกเพื่ออะไร นิมิตที่มันเกิดขึ้นความสุขที่มันเกิดขึ้นเป็นของหลอกล่อให้รู้ทันเอา แล้วเกิดชอบไม่ชอบหันมาดูใจแล้วก็ดูไตรลักษณ์แล้วเราก็นั่งต่อ คนไหนจะทำสมาธินำปัญญาคุณต้องมีความเพียรมีขันติมีอดทน อยู่กับมันด้วยสติมีอะไรเกิดขึ้นรู้ทันกลับมาที่ฐานหันมาดูใจกลัวชอบอยากได้อีกรู้ทันอยากให้สงบรู้ว่าอยากกลับมาภาวนาของเราไป เพราะฉะนั้นจิตที่ทำสมาธิเพื่อเป็นบาทฐานการเดินปัญญา คนไหนที่ทำสมาธิไม่ได้ก็มาฝึกสติปัฏฐานสี่อาศัยเพียรเหมือนกัน ขันติอดทนสัจจะประกอบด้วยสติกลับมาอธิษฐานบ่อยๆบ่อยๆตามรู้ตามดู ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วสำคัญที่สุดเราต้องฝึกดูคุณภาพของจิต เช็คจิตเรา เมื่อเราเช็คจิตแล้วเราต้องไม่ลืมกายนะ ตอนนี้คอตกไหมหลังโกงไหม ลืมตัวไหมบางคนไปเพลินที่อารมณ์กรรมฐานลืมร่างกาย มันถ้ามีสติในสมาธิ มันจะไม่ทิ้งร่างกาย คนไหนที่ทำฌานได้ พอเข้าถึงสมาธิฌานที่หนึ่งปุ๊บตัวมันจะแข็งเป๊กเลย ตัวมันจะถูกเหมือนถูกล็อกหลังจะตรงคอจะตั้ง เหมือนร่างกายนี่เหมือนก้อนหินเลยมันจะเป๊กอยู่เนี่ยมันจะจดจ่อมันจะรู้เลยพอนั่งปุ๊บพอเข้าฌานปุ๊บเนี่ย คนทำฌานได้ร่างกายจะตรงแข็งทื่อเลย แล้วมันจะทรงทาบอย่างนั้นไว้คนที่ทำฌานจริงๆร่างกายเขาจะสวยเดินจะบึ๊กทันทีเพราะอารมณ์ฌานเนี่ยมันทำให้ร่างกายตรง มันอยู่กับฌานก็อยู่ได้นะแต่มีสติรู้ทันเอา มันชอบรู้ทันพอใจรู้ทันแล้วก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆด้วยสติ เมื่อถึงจิตตั้งมั่นแล้วเราคลายออกมา เพราะฉะนั้นอาศัยฝึกตัวเองสบายๆเมื่อเราเข้าถึงความตั้งมั่นในฌานหรือตั้งมั่นในจิตผู้รู้แล้วเนี่ย ถอยกลับมา อยู่ที่กรรมฐานอยู่ที่วิหารธรรม มาฝึกอยู่ที่ฐานสบายๆนั่งรู้ว่านั่งหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ พอออกจากอารมณ์กรรมฐานแล้วความปวดตีดขึ้นมาฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมานั่นแหละคือโอกาสจะได้แยกรูปแยกนามแล้วก็ดูไตรลักษณ์ของอารมณ์ ดูซิว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันสอนอะไร อนิจจัง ทุกขัง หรืออนัตตา โดยจิตตั้งมั่นถึงฐานถ้าจิตไหลจิตหลงให้รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐานก่อน ถ้าจิตยังไม่มีคุณภาพยังหลงและยังเพ่งยังจมกับอารมณ์อยู่ ให้รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐานก่อนเอาจิตให้ปลอดภัยกลับมาที่ฐานให้ได้ก่อน วัดผลจิตด้วยนะเวลาปฏิบัติแล้วยังจมกับอารมณ์ใครพูดอะไรยังโกรธแล้วก็จมกับความโกรธ ใครพูดอะไรแล้วพอใจยังหลงเขาอยู่แล้วยังแสดงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมชอบก็พูดเลยไม่ชอบก็พูดเลยแล้วอารมณ์เสียเวลาใครพูดใครถามคนชอบฉันก็คุยคนไม่ชอบฉันก็ไม่คุย ยังแสดงอารมณ์อย่างเงี้ยแสดงว่าเรายังไม่ถึงฐาน นั้นเราจะไปมองเขามองเราวัตถุที่กระทบเราเนี่ยเขากำลังสอนเรานะ เขาเป็นครูบาอาจารย์เรา ทำให้เราเห็นตัวเอง ถ้าจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์ต้องเห็นทุกข์ของใจเรา อย่าไปเห็นนิสัยและเห็นกิเลสคนอื่น ถ้าเราไปมองคนอื่นเนี่ยกี่ล้านชาติที่เขาสะสมมาเราจะตามเขาไม่ทันเราจะทุกข์แต่ถ้าเขาทำแล้วใจเราเลื้อยขึ้นมาเป็นทุกข์ใจเราไม่ชอบใจเราหงุดหงิด ดูใจเราถอนรากถอนโคนของกิเลสเราด้วยความตั้งมั่นแยก แล้วก็โยนิโสเมื่อกิเลสดับปุ๊บเราจะเมตตาเขาขณะที่เรากำลังทำอะไรอยู่เขามาถามจุกจิกเราหงุดหงิดดูหงุดหงิดอย่าไปดูเขาดูใจที่หงุดหงิดดูไตรลักษณ์ของมัน แล้วมันดับปุ๊บทันทีแล้วเราก็หันมาดูใจเราแล้วเมื่อหงุดหงิดดับปุ๊บเมตตาเขาเขาก็เหมือนลูกเราแหละเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาถึงถามเราอะปฏิบัติมาตั้งนานแล้วยังติดอยู่ความหงุดหงิดอยู่เลยยังจมกับอารมณ์อยู่เลยดูตัวเรา เราจะพ้นทุกข์ด้วยปัญญา เขากำลังมาสอนเราเขาเราเป็นครูบาอาจารย์เรา เราต้องดูโอ้ยถ้าเขาไม่พูดอย่างนี้ให้เห็นหงุดหงิดเราคงไม่ถอนรากถอนโคนของความหงุดหงิดได้เราจะเป็นผู้ที่หงุดหงิดตลอดชีวิตหรือ งั้นเราต้องพาตัวเองให้ออกจากทุกข์ ทุกครั้งที่เขาทำให้เราพอใจ นั่นแหละมีเราพอใจหรือยังหรือเราเห็นความพอใจเลื้อยขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปใช้ปัญญา แล้วก็อย่าไปฟังกิเลส ฟังธรรมะฟังพระธรรม กิเลสมันจะสอนเราให้ตัวใหญ่ขึ้นมา กูเนี่ยใครก็ว่าไม่ได้พอใครพูดถึงกูไม่ดีปุ๊บหูผึ่งตาเผือกตาร้อนขึ้นมา มันดูใจ สังเกตใจเราเราจะต้องเป็นอิสระได้ด้วยปัญญา สร้างปัญญาให้กับตัวเองถ้าไม่มีปัญญาก็ฝึกสมถะให้ได้ก่อน เอาความสงบใจให้ได้ก่อน กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าหายใจออกหน้าตามันโผล่เข้ามาเสียงโผล่เข้ามาหงุดหงิดรู้ทันจิตไหลไปกลับมาที่ฐาน ฝึกอย่างนี้ให้เคยชินต่อไปจิตจะสลัดอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐานด้วยตัวเองต่อไปมันจะแช่มชื่นเบิกบานอยู่ท่ามกลางวิกฤตและความทุกข์ แล้วต่อไปเราต้องเจอความแก่ ความป่วยความเจ็บความทุกข์แล้วก็ความตายเราต้องผิดหวังเราต้องพลัดพรากจากคนรักจากของที่เรารัก เราไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา ถ้าเราจะต้องตายขึ้นมาเราต้องนั่งรถบนเข็น ให้เขาป้อน นอนอยู่บนเตียง เราจะจมอารมณ์ตลอดเลยถ้าเราแยกกายที่ทุกข์แยกใจที่ทุกข์แยกจิตออกจากอารมณ์แยกจิตออกจากวงของปฏิจจสมุปบาทได้ เราจะมีความสุขอยู่ท่ามกลางวิกฤตแล้วเราจะหยุดการสร้างและทำลายตัวตนที่มันจะสร้างขึ้นมามันตัวเราเนี่ยที่เรายึดความคิดเนี่ยบางคนน้อยใจบางคนผิดหวังเสียใจแล้วไปจมกับความน้อยใจไปจมกับความโกรธนั้นเราก็จะสร้างภพสร้างชาตินั้นเราปฏิบัติแล้วเนี่ยต้องวางกับอธิษฐานให้ได้แล้วก็แยกโยนิโส ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สร้างฐานให้เข้มแข็งในการทำสมถะที่ถูกต้อง แล้วก็เดินปัญญาด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวใช้เวลา แล้วก็หมั่นเช็คจิตตัวเองนะครับ